สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับอยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับวันนี้จะมารีวิวของเล่นบาคุกันรวมร่างนะนะครับซื้อมานานแล้วที่ผมเคยอวนแต่เดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้วรายเดือนแล้วแหละนะครับ ผมเคยอวน รายเดือนละ นะวันนี้จะมารีวิวของเล่นบาคุกันรวมร่างนะนี่เลยนะครับ เลยเลยมันมีหกธาตุไอ้นี่ อันนี้มันซ้ำนะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยตามสัญลักษณ์เนี่ย ธาตุแสงเหมือนกัน ที่ผมซื้อมามันบังอย่างนี้ไงมันบังอย่างนี้เลยไม่รู้มันจะเป็นธาตุอะไรนะ เลยแกะออกมา ธาตุแสงเหมือนกันนะครับ ขาดธาตุ น้ำมั้ง โอ้ยโอ้ยโดนกล้องอีก คงขาดธาตุน้ำอะนะครับ นี่เป็นธาตุอะไรวะนี่ธาตุ ธาตุความมืด คงขาดธาตุน้ำนะครับ นะครับอันนี้คงจะเป็นธาตุน้ำนะ เนี่ยมันมันบางอย่างนี้เลยมันบางอย่างเงี้ยผมไม่รู้ มันเป็นธาตุอะไรนะนะครับ เลย เลยซื้อมาซ้ำนะ นี่มันเป็นของจีนนะไม่ใช่ของแท้นะนะครับมารวมร่างกันก่อนเลยนะครับอันนี้เปิดง่ายมันเป็นของจีน นะครับ นี่เลยเหมือน เหมือนตัวหนอนนะครับนี่เลย เหมือนตัวหนอน นี่ก็เหมือนกันนะ โอเค แกะมันก็แกะยากอยู่นะมันไม่ยอมเด้งอ่ะไม่ มันไม่เหมือนของแท้นะครับมันไม่เหมือนของแท้ นี่ โอ้ย นี่เหมือนหมานะครับ นี่ แกะก็อีกแกะยากอยู่นะครับ นี่เลย นี่ก็เหมือนกันนะนี่ก็เหมือนกัน เนี่ยมันไม่ยอมเด้งแต่มันดูแล้วมันไม่ยอมเด้งนะมันเป็นของจีน แน่นมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันแน่นมาก โอ้ยโดนขาตั้งกล้อง โคตรแน่นเลยนะครับ แกะก็แกะไม่ยอมออกนะมันแน่น ใช้แม่เหล็กดูดแล้วก็มันไม่ยอมออก เดี๋ยวแป๊บนึงนะมัน ต้องหาอะไรช่วยหน่อย โอเค ออกแล้วแน่นมากต้องใช้อะไรจิ้มตรงร่องๆอะนะครับ ก็จะออก เออมีมันมีหางด้วย <laughs> หรือแกะหางนี่มีหางด้วย นี่ก็เหมือนกันต้องมีหาง <laughs> หรือไปมันมีหาง นี่ อันนี้บางตัวไม่ต้องใช้แม่เหล็กช่วยอ่ะมันก็ กลางนะ นะครับ เนี่ย อันนี้ต้องช่วย นี่ได้แหละ จะมีขาซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ แล้วก็ไอ้นี่ บางตัวกางง่ายมาก นะครับนี่ คลิปนี้อาจจะคลิปอาจจะยาวๆหน่อยนะ วันนี้จะมารวมร่างนะให้มันแปลงร่างก่อนมันเป็นตัวอะไรมั่งนะครับ นี่แล้วก็น้อยแล้วก็นะครับ โอ้ย เหมือนเป็นพระเอกตัวหลักเลย <laughs> นะครับ นี่เลย นะครับเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะทั้งหมดมีเจ็ดตัวนะประมาณหกธาตุ ขาดอีกธาตุหนึ่งก็ มันขาดอีกธาตุหนึ่งก็เป็นห้าธาตุอะนะครับ นี่เลย มาเริ่มตัวแรก มารวมร่างกันนะเริ่มตัวแรกตัวนี้เป็นปลากระเบนนะ แล้วก็อย่างนี้ ชุบ นี่เก็บเก็บไปให้เก็บ เก็บหางให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ นะครับ ต้องใช้ลักลักโกนะ นี่เดี๋ยวดู เดี๋ยวผมหากัน มันจะมีจุดเสียบอยู่อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวผมหาจุดเสียบกันอ๋อนี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้นี่นี่จุดเสียบอยู่ข้างในนี่ แกะหางออกมาก่อน <laughs> ลืมเช็คดูนะ นี่เอาหางออกมาเสร็จแล้วไอเอาไอ้นี่แง่งๆออกมาเสร็จแล้วก็เก็บหางเข้าไปใหม่ นะครับเป็นอย่างนี้ นี่ข้างหลังห้องดาโก้ก็มีนะเนี่ยนะครับเก็บเอาไว้อยู่เดี๋ยวผมหาอะไรเงี้ย นี่นะผมหาอะไรเงี้ย แล้วอย่างนี้แบบเหมือนเสียบตรงรูตรงนี้นะรูในกับรูในไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เสียบเข้าไป นี่มันเป็นอย่างนี้เลย นะครับนะครับ แล้วก็เอาส่วนขาส่วนขา นี่เก็บหางเก็บขาหลัง เก็บหัว แล้วก็อย่างนี้นะ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ บางทีก็ยากมาก โอ้ไม่ใช่เก็บอย่างนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ บางทีก็ผมพยายามให้มันเป็นขามันมันมันไม่ยอมเป็นนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรไม่รู้มันเป็นของจีนนี่แหละ เป็นให้อย่างนี้แหละโอ้ <laughs> ง่ายดี ให้เป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็เก็บอีกตัวหนึ่งเก็บ ขาหลังขาหลังเก็บนะครับเก็บหาง นี่เก็บขาให้เป็นอย่างนี้นะ เอาแง่งออกมานะครับ โอเคได้ได้ทำขาต่อไปแขนนะ แขนไม่ต้องแปลงหรอก <laughs> นะครับแขนไม่ต้องแปลงหรอกนะนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลย <laughs> นะหันสัญลักษณ์ไปข้างหลังอีกนิดนึง ไอ้นี่เก็บ เก็บ โอเคมันจะเป็นอย่างนี้ เออมารวมร่างกันเลยดีกว่า ไม่ได้ทั้งขาซ้ายขาขวา จะเป็นอย่างนี้เลยนะโอ้ยแต่มันรวมรวมมาก ตอนแปลงร่างอะแปลงยาก ตอนใส่เนี่ยตอนรวมร่างเนี่ยรวมมาก โอเคต่อไป แกะไอ้ตรงเนี้ย ให้มันอยู่สนะสนะอย่างนี้นะสนะอย่างนี้ แล้วก็ข้างหลัง เสียบรูไหนก็ได้ข้างหลังเนี่ยนะครับ มันมีรูวงกับรูล่างก็เสียบ เสียบเข้าไป นะข้างล่างจะเป็นอย่างนี้ เหมือนว่ามันรับน้ำหนักนะ เป็นของจีนซะด้วย ของจีนไม่ใช่ของแท้ มันจะรวมง่ายมาก เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผม เอาให้มันแน่นๆก่อนนะแป๊บนึงอย่าเพิ่งวน บางตัวโอ้โหถ้าจะรุมล่างอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยบ่อยมาก ถ้ามีของแท้นะถ้าร้านเอาขายของแท้ด้วยผมจะซื้อของแท้เลย เพราะว่าของจีนนะโอ้โหสุดยอด ยังไงของจีนมันก็สุดยอด แห่งความหลวม บางทีก็พังง่าย โอ้ย ทำไมมันต่อยากต่อเย็น <laughs> ต่อต่อไม่ยากหรอกแต่มันหลวม นี่นะ โค้ดมหาหลวมคิดง่ายคิดง่ายๆโค้ดมหาหลวมนี่ ข้างๆมันจะมีรูเสียบเข้าไปเลย โอเค จะเสร็จแล้วครับ โอเคเสร็จแล้วโห พออย่างงี้ไง ที่ผมไม่อยากคอยซื้อของจีนเท่าไหร่มันพออย่างนี้ นี่เสร็จแล้ว รวมร่างนะ นี่ ลงเสร็จแล้วเจ็ดตัวรวมเป็นตัวเดียวสุดยอดแห่งความรุงรัง <laughs> นะครับ สุดยอดแห่งความรุงรังเดี๋ยวผมค่อยๆยกมาให้ดูใกล้ๆเนี่ย ขา อ่อนมากขาอ่อนมาก อุ้ยเนี่ยหลุดหลุดเลยแบบ แขนก็หลุด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สุดยอดอะ รวมมากแล้วก็หลุดง่ายด้วย ที่ผมไม่ค่อยอยากซื้อของของจีนเท่าไหร่ ผมหาของแท้นะ แนะนำมาเลยที่ไหนมีมีขายของแท้บ้างอะผมจะซื้อทันทีนะ นี่นะ นี่เลยนะครับ ผมต้องประคองไว้ไม่ให้มันหลุด ไม่ให้มันรวม นะครับ นี่เลย บาคุกันรวมร่างทั้งหกธาตุโผภาคสองภาคเดียวเลยนะครับโผภาคสองภาคเดียว สู้กับอีกตัวหนึ่งอะชื่ออะไรวะ มันคล้ายๆเหมือนคล้ายๆเหมือนกับลาโก้อะแต่มันไม่ใช่นะ คล้ายๆมันแบบลาโก้มันไม่ใช่แบบนี้นะมันเป็นลูกกลมๆทั้งหมดเลยทั้งเจ็ดธาตุเลย อันนี้ อันนี้เป็นลูกอย่างอื่นหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมอันนี้ทรงวงรีมั่งข้างล่างด้วยอะไรมั่งนะสามเหลี่ยมมั่ง มันไม่มีกลมๆเลยมีกลมๆแต่ไอตัวข้างบนเนี่ยนะครับ นี่เลย นี่ก็สวยอยู่ แต่แต่มันเป็นของจีนจริงๆนะครับ เอาละถ้าใครถ้าผมมีของเล่นมาใหม่ๆจะผมเอามารีวิวนะครับ ถ้ามีของเล่นมาใหม่ๆจะผมเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับจะได้ จะได้ไม่ไม่เบื่อนะถ้า ถ้ามีของเล่นมาใหม่ๆ ลองเล่นลองของเล่นอย่างอื่นดูมั่งนะครับลองเล่นของเล่นอย่างอื่นมั่งนะครับ เอาละ คลิปนี้ต้องผมต้องไปแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับยังไงขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย